ปุ๊กกี้ ปวีณ์นุช แพ่งนครค่ะ รับบทเป็นชลลี่ค่ะ เป็นผู้หญิงดัดจริต เป็นผู้หญิงที่ร้ายตาม character ของตัวร้ายทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ร้ายมากๆ ถ้าในเรื่อง input จะเป็นเรื่องของแบบความแบบ ตลกใน character ของชลลี่มากกว่า เช่น คือมันมาจากตัวเราเองว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย ก็จะแบบขายพี่ปิ๊งไป เช่นแบบว่าโดนตบแล้วตาปิดอะไรเงี้ย ก็จะแบบทำตาปิดได้ข้างนึงเวลาถูกตบอะไรเงี้ยได้สำหรับแฟนๆละคร GTH นะคะ อันนี้ก็ แน่นอนว่าทุกคนจะต้องได้ความสนุกสนานเหมือนเดิม แต่ว่าเรื่องนี้มันคือความแบบเราเอาความผสมผสานระหว่างความเป็นละครจริงๆที่เล่นกันอย่างจริงจัง บวกกับความแบบอารมณ์ของละคร GTH เข้ามาผสมกัน ก็ไม่ควรจะพลาดละครเรื่องนี้เพราะว่า มันดีมากจริงๆ กล้าการันตีค่ะ